สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมชงสรัญยูทองหัวไผ่ครับผมและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สำนักงานตัวแทนนะครับมิตรแท้ประกันภัยของคุณสุพนิดาจันนานะครับซอยนะครับเทศบาลสิบสามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้นัดถ่ายทำรายการกับพี่เกตนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับด้านหลังนี้เนี่ยว่าในสำนักงานตัวแทนมิตรแท้ของพี่เกตนั้นเนี่ยนะครับผมมีการทำงานยังไงบ้างนะครับผมในการต้อนรับตัวแทนนะต้อนรับยังไงบ้างมีการอบรมตัวแทนมีสถานที่อบรมสำหรับตัวแทนยังไงบ้างและรวมถึงการต้อนรับลูกค้าการออกกรมธรรม์ต่างๆให้กับลูกค้าเนี่ยยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันข้างในต่อเลยนะครับผมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างตามกันมาเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในสำนักงานแล้วและข้างๆผมครับอยู่กับพี่เกดแล้วนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะให้พี่เกดเนี่ยแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าชื่อเสียงเรียงนามยังไงบ้างครับผม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เกตนะคะ สุภานิดาจันนาคค่ะปัจจุบันตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขายและขยายงานค่ะ
ครับ
ก็เป็นสำนักงานตัวแทนของมิตรแท้ประกันภัยในย่านอำเภอสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนี้ค่ะ
ครับ ครับผมแล้ว พี่เกดเริ่มเข้ามาทำงานในมิตรแท้กี่ปีแล้วครับพี่
ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตอนนั้นที่เข้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็สนใจเปิดสำนักงานมาด้วยเลยก็ประมาณ
อืมครับผม ครับ
สิบสองถึงสิบสาม ปีแล้วค่ะ
รวมแล้วก็คือตั้งแต่เป็นตัวแทน
ใช่
และเปิดสำนักงานมาก็รวมสิบกว่าปีแล้วนั่นเองนะฮะแน่นอนระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมกับรางวัลการันตีมากมายเลยนะครับผมและอีกด้านหนึ่งที่สะดุดตาผมผมมากๆเลยด้านนี้ครับพี่เกตอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับพี่
ใช่ค่ะใช่ อ๋อ ส่วนนี้ค่ะจะเราจะเตรียมเป็นพวกสินค้าพรีเมียมของประกันซิ่งเลยค่ะเอาไว้สัมมนาคุณให้กับลูกค้าที่ซื้อกรมธรรม์แล้วก็บางทีเราก็จะมีแบบจัดโปรโมชั่นเราก็ใช้ของแถมพวกนี้ให้กับตัวแทนด้วยค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ ครับ ครับ อืม ฮะก็เรียกได้ว่าซื้อประกันได้ของแถมในตู้นี้กลับบ้านไปได้เลย
ใช่ค่ะมีของแถมทุกกรมธรรม์เลย
ครับผมนี่นะครับเราก็อยู่ในส่วนของโซนทำงานกันแล้วนะครับผมก็อยากให้พี่เกดอธิบายหน่อยนะครับว่าสำนักงานตัวแทนนะครับของมิตรแท้ประกันภัยนะครับผมทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีขั้นตอนนะฮะการเข้ามาติดต่อ ของตัวแทนแล้วก็ของลูกค้ายังไงบ้างครับเผื่อว่าตัวแทนใหม่ๆเนาะหรือว่าลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในสำนักงานแล้วจะไม่เคอะเขินกันนะครับ
อือฮึ ค่ะ ก็หน้าที่ของสำนักงานตัวแทนเนี่ยจริงๆแล้วก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆก็คือ
ครับ ครับผม
หนึ่งเลยบริการลูกค้านะคะ แล้วก็สองบริการตัวแทน
ครับ
ในส่วนของลูกค้าถ้าลูกค้า walk in หรือนัดเข้ามาที่หน้าร้านหน้าสำนักงาน เราก็จะให้ลูกค้านั่งรอ แล้วก็เราก็คุยเรื่องเบี้ยประกันลูกค้าอยากทำอะไรแผนไหนนะคะ
ครับ
ก็ลูกค้าใช้เอกสารของลูกค้าก็เป็นพวกรายการจดทะเบียนรถประชาชนในการยืนยันตัวตน แล้วก็หากลูกค้าเลือกแบบที่ ต้องการทำแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถนั่งรอรับกรมธรรม์ภายในวันนั้นได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียวก็ได้รับกรมธรรม์กลับบ้านเลยใช่ค่ะ
อืม ครับ เราสามารถที่จะออกกรมธรรม์ให้กับลูกค้าที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่รอรับแล้วก็คอยบริการออกกรมธรรม์ให้ลูกค้า
ครับผม
standby ไว้อยู่แล้ว
ครับผมฮะและในส่วนของตัวแทนล่ะครับผมมีการรับรองตัวแทนยังไงบ้างครับที่นี่
ใช่ค่ะ ก็ตัวแทนนะคะตัวแทนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยค่ะเราก็จะมีมุมหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นห้องรับรองค่ะ
อืม ครับผม
ห้องรับรองตัวแทนไว้คุยงานไว้ประชุมย่อยหรือว่าจัดอบรมเนี่ยที่ชั้นสองของสำนักงานค่ะ
อืม ครับเดี๋ยว
ค่ะ
ผมขออนุญาตขึ้นไปชม
ถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่พาขึ้นไปดู
ได้ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะ พาท่านผู้ชมเนี่ยตะลุยสำนักงานตัวแทนมิตรแท้ของพี่เกดกันเลยแล้วกันนะครับ ได้เลย
ค่ะในส่วนที่เมื่อลูกค้าเข้ามาที่สำนักงานปุ๊บเราก็จะเป็นมุมรับรองลูกค้าในตรงนี้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็
ฮะ
เป็นโบชัวร์ค่ะที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าเพิ่มเติม
ครับ อืม
ได้ทั้งประกันรถและก็ที่ไม่ใช่ประกันรถค่ะ
พวกนี้ต่างๆใช่ไหมครับพี่
ค่ะใช่ค่ะ
มีหลายใบให้ลูกค้าได้เลือกหยิบดูได้เลย
ใช่ค่ะเผื่อลูกค้ามาทำประกันรถแล้วสนใจอย่างอื่นด้วยประกันอัคคีภัยประกันอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
ครับ อืม ครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนของสำนักงานที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการลูกค้าเมื่อลูกค้าตัดสินใจสั่งทำประกันแล้วเนี่ยค่ะทางเราก็จะออกกรมธรรม์ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะเราก็มี
ครับ
standby ไว้สองเครื่อง iPad อีกหนึ่งเครื่องปรินเตอร์สามเครื่องที่สำหรับจะออกกรมธรรม์ให้ลูกค้ารอรับได้เลยอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจลูกค้าเลยค่ะในระหว่างที่ลูกค้านั่งรอกรมธรรม์นะคะเราก็จะมีมุมกาแฟแล้วก็เป็นขนมปังไว้สำหรับบริการลูกค้าในระหว่างที่นั่งรอค่ะในส่วนที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่ว่าชั้นสองเนี่ยจะทำไว้สำหรับเป็นห้องประชุมหรือห้องคุยงานหรือมีตัวแทนใหม่มา
อืม อืม ครับ ครับพี่
recruit อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นประชุมย่อยเนี่ยก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชั้นสองค่ะ
ครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราตามพี่เกดไปชั้นสองกันเลยครับ
นี่ก็เป็นชั้นสองที่ทางสำนักงานเนี่ยจัดเตรียมไว้ทำเป็นห้องประชุม
อืม ครับ ครับ
ไว้สำหรับคุยงาน recruit หรือว่าอบรมประชุมย่อยสอนเทคนิคการทำงานอะไรต่างๆ
ฮะ
อยู่ที่ห้องนี้ได้หมดเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นการเรียนนะคะเราก็จะเรียงโต๊ะใหม่แล้วก็ถ้าเป็นการจัดอบรมอย่างเช่น โอ พี พี อย่างเงี้ยเราจัดโต๊ะนั่งเนี่ยได้เก้าอี้นั่งเนี่ยค่ะได้ประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ท่านเลยต่อครั้ง
อู้ยี่สิบสามสิบคนเลยในห้องนี้นะครับ
นะคะ ใช่ แล้วก็ฉายผ่านจอทีวีขนาดใหญ่ เจ็ดสิบห้า นิ้ว เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวก
ครับผม ครับ
อ่าเราสามารถแชร์ไฟล์ไปได้เลยนะคะแล้วก็ประชุมหรือซูมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดผ่านทีวีได้เลยค่อนข้างสะดวกค่ะ
ครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรียนแล้วก็ทั้งออนไลน์อยู่บนหน้าจอ
ใช่ ใช่
เจ็ดสิบห้า นิ้ว
ค่ะ
จอเดียวจบ
ใช่แล้วที่สำคัญก็คือดูหนังก็ได้ปาร์ตี้ก็ได้หรือว่าเลี้ยงทีมงานกลุ่มย่อยอะไรอย่างนี้ได้หมด
ครับผม ครับ ก็นะแน่นอนครับว่าอุปกรณ์ต่างๆในนี้นะครับผมก็จะช่วยในการ support นะครับสำหรับทีมงานของพี่เกดได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะอย่างตัวแทนจะมาอบรมต่อใบอนุญาตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่ก็ได้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับผมไม่ว่านั่งเรียนออนไลน์นะครับผมหรือว่านั่งเรียนกับอาจารย์ก็กับตรงนี้ได้เลยครับผม
ค่ะ ได้ ค่ะได้เหมือนกัน ค่ะทั้งหมดที่พี่พาไปชมนะคะก็คือเป็นวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการทำงานในแต่ละส่วนของสำนักงานตัวแทนนะคะที่เป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับผมวันนี้นะฮะก็เราก็ได้ทัวร์กันครบแล้วนะครับทั่วทั้งสำนักงานตัวแทนของมิตรแท้ประกันภัยเลยนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เกตมากๆเลยนะครับที่เป็นไกด์นะฮะพาพวกเราเนี่ยได้ชมนะฮะทุกซอกทุกมุมของสำนักงานแห่งนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าสำนักงานคุณภาพของมิตรแท้ของเรานั้นเนี่ยนะครับผมมีมากมายนะฮะทั่วประเทศเลยกว่าพันสาขานะครับผมทั่วประเทศนะฮะแล้วก็โอกาสหน้านะครับเราจะไปเยี่ยมเยือนสำนักงานไหนนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้เราทั้งคู่ต้องขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ